สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้เข้าชมงาน Thailand International Logistics Fair สองพันสิบสอง ทุกท่านครับ
ใช่ค่ะ ก็
เสียงที่ท่านได้ยินนี้นะครับเป็นเสียงจากบูธบริษัท Double Pine Software นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปเน้นวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลด้านต้นทุนนะครับเหมาะสำหรับผู้บริหารนะครับที่ต้องการเก็บทุกรายละเอียดข้อมูลนะครับแสดงทุกมุมมองของรายงานนะครับเพื่อการบริหารจัดการทางด้านบัญชีต้นทุนครับ
ค่ะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่สะสมในการผลิตโปรแกรมบัญชีมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เราจึงมีความเข้าใจขั้นตอนการบริหารจัดการด้านบัญชีทุกประเภทธุรกิจไม่ว่าจะเป็น
ธุรกิจผลิตนะครับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับธุรกิจไม้แปรรูปนะครับและธุรกิจขายฝากห้างนะครับผม
ค่ะ แล้วก็รวมคุณสมบัติเด่นทุกเวอร์ชันนะคะในไว้ในหนึ่งเดียวด้วยโปรแกรมเวอร์ชันแม็กห้า Enterprise นะคะ
เวอร์ชันแม็กห้า Enterprise นะครับผมถามง่ายๆนะครับพอดีซอฟต์แวร์ของ Double Pine เนี่ยเรามีลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเยอะมากนะครับผมจะให้ทุกท่านเนี่ยพูดชื่อนิคมอุตสาหกรรมมาคนละหนึ่งชื่อ สองรอบนะครับหนึ่งชื่อสองรอบนะครับครับ
คุณนาคะคุณนามีช้อยให้ท่านผู้มีเกียรติเขาได้เลือกบ้างไหมคะ
หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ออกว่าชื่อนิคมอุตสาหกรรมไหนดีให้นึกถึงน้ำท่วมปีที่แล้ว
อ่า
นะครับผม
น้ำท่วมปีที่แล้วมีนิคมอุตสาหกรรมอะไรบ้างคะที่โดนน้ำท่วม
อ่าใช่ครับแต่มี Double Pine ที่ลูกค้า
อ่า
Double Pine ที่โดนท่วมอยู่ในนั้นด้วยนะครับผม โอเค
โอเคค่ะคุณนาเริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะถามเดี๋ยวผมจะถามสองรอบให้ตอบคนละรอบก่อนแล้วผมไล่กลับมาอ่านิคมแรกครับ
อมตะนคร
อ่ามาจากนครนะครับผมถูกต้องนะครับผม
อ่านิคมอะไร นวะค่ะ
นวะนะครับไล่ตั้งแต่น้ำท่วมนวะทางนู้นมา
บางกะดี
อ่าโอเคท่วมอีกที่หนึ่งนะครับ
ลาดกระบัง
นะ
ลาดกระบังถูกต้องครับอ่าว่า
ค่ะ
Double Pine ครับซอฟต์แวร์ของเรานะครับแมวโปรแกรม แม็ก ห้า Enterprise เนี่ยรองรับธุรกิจอะไรบ้างครับบอกมาหนึ่งธุรกิจ
ธุรกิจเหล็ก
โอเคธุรกิจเหล็กถูกต้องนะครับผมคุณส้มแจกของเลย
โอเค ได้เลยค่ะ
ยังไงก็ฝาก Double Pine Software ไปด้วยนะครับโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปเน้นวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลด้านต้นทุนนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็
สำหรับช่วงนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ